อ้าว ท้ายผมไม่มือผมไหม้เลยเนี่ย
อันนี้น้ำเก๊กฮวยครับ วันนี้เราจะมาเซ็ตผมกัน
ไอเอ็กซ์ชีวิตมึงจะมีอะไรดีบ้างวะเนี่ย
ถามมันดูดิ
เอ้ยโดนปุ๊ก
ไม่โหลดไปขึ้นน่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นผมอะฮาเลยเนี่ย
โอ้
ตะกี้ใส่อะไรไปครับสีหนึ่ง
ไม่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งครับไอซ์
อู้น้ำแข็งลงหลัง
ไอ้
โอ้น้ำแข็งลงหลัง
ไอ้น้ำแข็งไอ้ช่วยอะไรวะ
มันยังไม่ค่อยอยู่ทรงครับเราเลยจะต้องมาเอามาถูๆอะ แล้วมันจะอยู่ทรง
ไอชี้มันลงล่องตูดกูน้ำแข็ง โหลดไม่ขึ้นนะพี่แจง เออเปียก เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
ถ้าเราพอเราจัดเสร็จแล้วยังไม่ได้ครับเราจะใส่แว็กอันนี้
เฮ้ย เกลียด
อะไรเป็นแว็กวะ
ช็อกโกแลต
เออใส่แว็กไม่ดีเอ็ก
เท่านี้ครับเราก็ได้ทรงผมที่
ขี้เฮียมึงไปขี้เอง
สุดหล่อเหลาครับ หันไปมองเขาหน่อย
มึงไปขี้เองที่ห้อง
นี่ครับผม
เขาแจกต้นคาบ
กูไปเปลี่ยนเน็ตด้วยแหละ